ทุกคนคะ ตอนนี้ฝนมีรถครอบครัวขนาด 7 ที่นั่งครบทุกรุ่นแล้วค่ะ วันนี้นะคะมีเข้ามาเพิ่มอีก 1 คันค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu ค่ะ MU-X นะคะ เป็น MU-X 3.0 4 Wheel นะคะ รุ่นนี้มี Navigator ด้วย คันนี้นะคะเป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ พร้อมชุดแต่งท่อคู่แบบนี้เลย เป็นปี 2014 ค่ะ จด 2015 ใครหารถครอบครัวขนาด 7 ที่นั่ง ชอบ Isuzu นะคะ มารับคันนี้ไปได้เลยค่ะ ดูรอบคันว่าสวยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านในค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งแบบนี้ฝนไม่รู้ว่าเรียกชุดแต่งอะไรนะ เป็นชุดแต่งแบบนี้มาเลยนะคะ รอบคันเนาะ ราวหลังคาเอย คิ้วกันสาดเอย บันไดข้างเอยมีครบค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะสำหรับด้านในนะคะ ก็จะเป็นลายไม้แบบนี้เลย เป็นกุญแจสตาร์ทแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่ push start อ่ะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันเนาะ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยมีฝั่งวิทยุค่ะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 142,000 กิโลนะคะ และเหมือนที่ฝนบอกเลยค่ะ หน้าจอ Android นะคะ มี Navigator แบบนี้นะคะ แอร์ Auto แบบนี้ และเป็นเกียร์ออโต้ 4 Wheel แบบนี้เลยค่ะ ใช้งานดีนะคะ ฝนลองให้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ลองเกียร์ 4 นะ แต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมเดิมรอบคันค่ะและคันนี้มีกุญแจให้ครบทั้ง 2 ดอกค่ะ เบาะฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะคะ มาดูที่ด้านหลังค่ะ มีจอกลางให้แบบนี้ มีแอร์หลังให้ทั้ง 3 แถวแบบนี้นะคะ สภาพดีค่ะ เซลล์ฝนก็ดูรวมๆให้แล้วนะคะ ตรงนี้เปิดมาจะเป็นที่วางแก้วสำหรับคนที่นั่งแถว 2 นะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งที่น่าใช้งานอีก 1 รุ่นเลยที่ลูกค้าถามหาค่อนข้างเยอะนะคะ มีกล้องหลังค่ะคันนี้และราคาที่ทุกคนรอคอยนะคะ ฝนบอกราคาก่อนเลยละกันเนาะ คันนี้ฝนไม่ได้ลดเยอะนะคะ ฝนบอกก่อนเนาะ ปกติฝนจะบอกว่าฝนลดเท่านั้นเท่านี้เนาะ แต่คันนี้ฝนบอกเลยว่าฝนไม่ได้ลดเยอะนะคะ ราคาฝนขายอยู่ที่ 565,000 บาทค่ะ ลูกค้าจะได้รถครอบครัว PPV 7 ที่นั่งไปในราคานี้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ แต่ความพิเศษเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การลดราคาค่ะ คันนี้นะคะ ฝนมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ค่ะ เป็นการรับประกันเครื่องกับรับประกันเกียร์นะคะ มากกว่า 180 รายการนะคะ รับประกันเท่าไหร่ 2 ปีค่ะ หรือ 2,000 กิโลค่ะ อันไหนถึงก่อนใช้อันนั้นนะคะ ลูกค้าใช้รถแบบหายห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยเรื่องเครื่องเกียร์เนี่ยก็จะหลายบาทอยู่เนาะ แต่เซลล์ฝนมีรับประกันให้ค่ะ จากบริษัทที่เชื่อถือได้นะคะ และยังไม่พอค่ะ ยังมีการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 24 ชั่วโมง เอ้ย ไม่ใช่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีนะคะ ลูกค้าจะรถเสียรถดับตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเลย ลูกค้าไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้เลยเนาะราคานี้ซื้อสดมีบวกเพิ่มไหม ไม่มีค่ะ จบที่ 565 แถมประกันเครื่องเกียร์ จัดไฟแนนซ์ได้ไหม จัดได้ค่ะ จัดได้ยอดเต็มด้วยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีก็สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลย สามารถเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮง2เซลฝนค่ะ